ไทม์พิงค์ยูริหน่วยพิเศษผู้ห้าวหาญแต่งานบ้านเว้นไว้หน่อยละกันเนอะ
ข้ามพิษแกทำผิดกฎมิติเวลาเราขอจับแก
ยูริผู้มาจากยุคปี 3000 หญิงสาวคนเดียวในกลุ่มไทม์เรนเจอร์ตำรวจหน่วยพิเศษที่แอบแฝงตัวมาเพราะได้ข้อมูลมาว่าจะมีพวกปีศาจลักลอบเข้าศูนย์บัญชาการเธอเลยทำเนียนขอเข้าทีมที่จะไปปี 2000 ด้วยอีกคนเมื่อเดินทางมาถึงก็เป็นไปตามที่เธอคิดแต่ด้วยความวางแผนมาดีของอีกฝั่งทำให้ทีมพลาดท่าและกลับไปปี 3000 ไม่ได้จึงจะต้องอยู่ไล่ล่าปีศาจให้จบก่อนที่จะกลับไปถึงจะเป็นหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มแต่นี่ถือได้ว่าเป็นหัวหน้าทีมได้เลยก็เพราะฝีมือที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างชำนาญการทั้งการใช้อาวุธอย่างแม่นยำและเทคนิคการต่อสู้ขั้นสูงไม่เชื่อก็ลองดูที่ยูริจัดการชายฉกรรจ์ในกลุ่มซะอยู่หมัดอย่างเถื่อนถึงอย่างนั้นแล้วก็ใช่ว่าจะถนัดไปซะทุกอย่างเมื่อมาอยู่ในยุคนี้เรื่องเงินก็สำคัญก็จำเป็นที่จะต้องทำงานสารพัดเพื่อให้อยู่รอดและงานส่วนใหญ่ที่ได้รับนั่นก็คือพวกงานบ้านทั้งถูพื้นรีดผ้าทำอาหารแต่ถ้าคนมันไม่ถนัดก็ต้องพยายามแหละไม่ทำก็ไม่ได้อีกร้องไห้
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยตายตายตายขอโทษค่ะ
ในการที่ยูริเข้ามาเป็นตำรวจหน่วยพิเศษสาเหตุนั่นก็คือในอดีตครอบครัวที่อยู่กันครบจู่ๆก็โดนดักยิงจนเสียชีวิตเพราะพ่อของเธอก็คือตำรวจที่คอยตามจับพวกปีศาจที่ทำผิดกฎทำให้เหลือเพียงยูริที่รอดมาคนเดียวเธอเลยเลือกที่จะเข้ามาเป็นตำรวจเพื่อต้องการที่จะตามจับคนร้ายให้ได้การเกิดเหตุแบบนั้นต่อหน้าต่อตามันยากจะทำใจจริงๆเห็นแต่งตัวเรียบง่ายสบายๆไม่แต่งหน้าแบบนี้ในตอนหนึ่งที่โดนปีศาจพูดเหยียดหยามใส่ว่าไม่มีเสน่ห์ความเป็นผู้หญิงเอาซะเลยเนาะ
ก็อย่างเธอน่ะ ไม่มีเสน่ห์ของความเป็นผู้หญิงเลยนะสิ
คนไร้เสน่ห์
ทำให้ยูริทนไม่ไหวปรับลุคครั้งใหญ่ทั้งแต่งตัวเล่นเวททาเล็บทำผมเอาซะให้ครบทำเอาซะหนุ่มๆตะลึงอึ้งทึ่งกันไปเลยทีเดียวเชียว
ฉันคง ชนะแล้วนะ
ถึงยูริจะเป็นคนที่ใส่จริงจังมีความดุดันในตัวแต่เรื่องความรักนี่ใครจะห้ามกันได้เมื่อต้องอยู่ในทีมไทม์เรนเจอร์ที่ต้องทำงานร่วมกับพี่ไทม์เรดบ่อยขนาดนั้นน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนรู้ตัวแล้วว่ารักเธอ
ฉันนะ เพิ่งรู้ตัวว่า อยากให้เขามาช่วย ทัศยะนะ
ให้ไปดูสาวยูริโชว์สเต็ปการต่อสู้กันสักหน่อย
เวโตเอ็น บีซิ
เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายใกล้เข้าสู่ช่วงวิกฤตครั้งใหญ่ในปี 2001 ที่ไทม์เรสส่งให้เพื่อนๆกลับไปยุค 3000 ที่จากมาเพราะไม่อยากให้เดือดร้อนไปด้วยแถมเมื่อกลับไปยังได้ข้อเสนอจากผู้กองของศูนย์บัญชาการที่สามารถเขียนแก้ประวัติศาสตร์ใหม่ให้ครอบครัวของยูริยังอยู่กันครบไม่มีใครจากไปถึงอย่างนั้นแล้วด้วยความเป็นห่วงไทม์เรสเธอจึงเลือกกลับไปช่วยอยู่ดีแต่ยังไงก็ตามเมื่อภารกิจจบการที่อยู่กันคนละยุคตั้งแต่แรกความรักที่เกิดขึ้นคงกลายเป็นแค่ความทรงจำดีๆในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องจากกันอยู่ดี
เราสองคน ไม่ได้จากกันไปไหนหรอก แค่อยู่ต่างมิติเท่านั้น ฉันอยู่ในวันพรุ่งนี้ที่ทัศยะสร้างขึ้นไง เพราะฉะนั้น